สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ มาเจอกันรอบดึกๆนะครับ กับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอล โอ้ ติดตามการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก็จบลงไปแล้วนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย แปด กลุ่มนะครับ ก็เรียกว่ามีทั้ง Group of Death มีทั้งกลุ่มกึ่งกึ่ง of Death นะครับ และที่สำคัญ โอ้โห ทีมเชียร์ของแอดมินครับ เป็ดแดงของข้าพเจ้า โอ้โห เรียกว่าคู่อริเจ้ากรรมนายเวรครับ จากปกติเนี่ยเจอกันรอบชิงบ้าง เจอกันรอบน็อกเอาท์บ้าง คราวนี้ถูกจับยัดมาอยู่ด้วยกันในรอบแบ่งกลุ่ม เดี๋ยวใครเจอใครบ้างไปไล่กันทีละกลุ่มเลยนะครับ เริ่มกันที่กลุ่ม A นะครับ ก็ต้องบอกว่าเกือบจะเป็น Group of Death แบบสมบูรณ์แบบถ้าไม่มีทีมอย่างคลับบรูซเข้ามาแทรกนะครับ ก็ประกอบไปด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อยู่ร่วมสายกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่มีลีโอเนลเมสซี่ เนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้ เรียกว่าเป็นสองศึกมหาเศรษฐี ที่จะต้องมาเจอกันตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดจะจูงมือกันเข้ารอบหรือไม่นะครับ อีกสองทีมของกลุ่ม A ก็คือ อาร์ บี ไลป์ซิกจากบุนเดสลีกาเยอรมัน แล้วก็คลับบรูชจากเบลเยียมนะครับ อืม รองซีดกันไปนะครับสำหรับคลับบรูช ไปที่กลุ่ม B ครับ กลุ่มนี้ก็แชมป์จากลาลิกาสเปนครับ อยู่โถหนึ่งแอตเลติโกมาดริด ตามมาด้วยลิเวอร์พูลครับ อันดับสามจากพรีเมียร์ลีกนี่ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะครับ เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนแอตมาดริดเคยเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบมาแล้วนะครับ ขยับต่อมาครับเป็น เอฟ ซี ปอร์โตนะครับ ทีมนี้ก็เคยเจอกับลิเวอร์พูลในรอบน็อกเอาท์อยู่เรื่อยๆ แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลที่มักจะผ่านได้ คราวนี้มาเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ อีกหนึ่งทีมครับ ซีดไหมครับ ยักษ์หลับอดีตแชมป์เจ็ดสมัยนะครับ นี่คือต้องบอกว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นรองเพียงแค่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเท่านั้นครับ ทีมดังกล่าวก็คือปีศาจแดงดำ เอซี มิลานครับ นี่คือคู่ชิงของลิเวอร์พูลในยุคราฟาเอลเบนิเตสนะครับ คราวนี้ก็ถูกจับมาอยู่สายเดียวกัน ถ้ามองศักยภาพของทั้งสี่ทีมแล้วเนี่ย ผมยกให้กลุ่ม B นะครับ ที่มีแอตมาดริด ลิเวอร์พูล ปอร์โต แล้วก็เอซีมิลานเนี่ยเป็น Group of Death นะครับ แม้ว่ากลุ่มแรกจะมีแมนซิตี้กับปารีส แต่มันมีคลับบรูซเข้ามาแทรกนะครับ ก็เลยยกให้ เอ่อกลุ่ม B นี่แหละนะครับ โอ้โห คือสามารถเข้ารอบตกรอบได้ทั้งสี่ทีมนะครับ ไปที่กลุ่ม C นะครับ Sporting Lisbon ครับ แชมป์จากโปรตุเกสนะครับ ก็อยู่ร่วมสายกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แล้วก็เบซิกตัสจากตุรกี ก็ต้องบอกว่า ดูภาษีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นดอร์ทมุนด์กับอาแจ็กซ์ที่ดูจะมีภาษีมากกว่าทีมอื่นๆแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่า เกรดบอลไม่ได้ห่างกันมากนะครับผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวก็อาจจะตกรอบได้เหมือนกันไปที่กลุ่ม D ครับกลุ่มนี้ก็ มียักษ์อยู่สองทีมนะครับก็คือแชมป์จากกันโชซีเรียอิตาลีนะครับอินเตอร์มิลานอยู่ร่วมกลุ่มกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็อีกสองทีมเป็นชัคเตอร์โดเนตจากยูเครนแล้วก็น้องใหม่ของรายการนี้นะครับเชริฟจากมอลโดวานะครับที่เพิ่งจะ เข้ามาร่วมเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของ แชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ไปที่สายล่างนะครับกลุ่ม E นะครับเป็นทางด้านของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันอยู่ร่วมสายกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับนี่ก็เกือบจะเป็น Group of Death แล้วนะครับแต่อีกสองทีมครับเป็นเบนฟิก้าจากโปรตุเกสและก็ดินาโมเคียฟนะครับ ไปที่กลุ่ม F นะครับกลุ่ม F ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่ผมว่าดูน่าจะสบายๆนะครับสำหรับแฟนๆปีศาจแดงนะครับ โถแรกนี่จับบียาร์เรอัลมานะครับบียาร์เรอัลนะครับแชมป์ยูโรปาลีก ที่ชนะแมนยูมานั่นแหละครับก็เจอกับแมนยูอีกรอบหนึ่งคราวนี้เปลี่ยนจากยูโรปามาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็อีกสองทีมเป็นอตาลันตานะครับทีม ที่ต้องบอกว่าเพิ่งจะเข้ามาร่วมเล่นในรายการนี้ในปีสองปีหลังแต่ผลงานเนี่ยน่ากลัวมากนะครับสำหรับอตาลันตา ผู้เล่นตัวหลักๆก็เหมือนจะยังไม่ค่อยได้ถูกทีมใหญ่ดูดไปสักเท่าไหร่นะครับอีกหนึ่งทีมเป็นยังบอยเบิร์นนะครับยังบอยเนี่ยรู้สึกจะเคย เเจอกับแมนยูในยูโรปาลีกไม่แน่ใจว่ารอบแบ่งกลุ่มหรือว่ารอบน็อกเอาท์นะครับก็ เคยเจอกันมาแล้วนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเหนือบ่ากว่าแรงสำหรับปีศาจแดงน่าจะ ประคองตัวเองนะครับน่าจะประคองตัวเองเข้ารอบไปได้คือถ้าอยู่กลุ่มแบบนี้แล้วแมนยูเข้ารอบน็อกเอาท์ไม่ได้เนี่ย แหมแฟนๆปีศาจแดงไม่รู้จะสบถอะไรดีนะครับ ไปที่กลุ่ม G นะครับกลุ่มนี้ถือว่าเป็นทีมที่ เอ่อเกรดบอลเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็น่าจะเป็นกลุ่มที่อ่อนที่สุดนะครับเป็นทีมที่อย่างเก่งก็ประมาณ B บวกนะครับประมาณนั้นนะครับก็ประกอบไปด้วยแชมป์ลีกเอิงนะครับอย่างลิว อยู่ร่วมสายกับเซบีย่านะครับนี่ก็น่าจะเป็นชื่อชั้นที่ดูจะแข็งแกร่งกว่าเพื่อนหน่อยนะครับเซบีย่า อีกสองทีมก็มีซาลซ์บวกแล้วก็โวล์ฟสบวกจากเยอรมันนะครับ ไปที่กลุ่มสุดท้ายครับกลุ่ม H นะครับก็มีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยล่าสุดอย่างเชลซีนะครับ ก็มีผู้เล่นได้รับรางวัลไปด้วยนะครับสองตำแหน่งรู้สึกจะเป็นผู้รักษาประตูกับกองกลางอย่างเอ็นโกโลกองเต้หรือยังไงเนี่ยนะครับจำผิดขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เชลซีเนี่ย ทีแรกโถสองจับยูเวนตุสมาอยู่ร่วมกับเชลซีก็นึกว่าจะอ้วกแล้วนะครับ แต่พออีกสองทีมจับตามมานี่เป็นเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กกับมัลโม ก็เลยรู้สึกว่ากรุ๊ป H เนี่ยเชลซีกับยูเวนตุสก็มีโอกาสที่จะจูงมือเข้ารอบนะครับ เอาละนี่มาสรุปให้ฟังนะครับ สรุปผลการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาลนี้ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆ ค่อยมานั่งไลฟ์พูดคุยกันนะครับ รวมถึงโอกาสที่ทีมรักทีมเชียร์ของเพื่อนๆจะเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป ซึ่งก็น่าจะแข่งกันจบในช่วงประมาณเดือนธันวา นะครับ ถึงวันนั้นก็น่าจะรู้แล้ว โอ้โห แต่หนักใจแทนลิเวอร์พูลมาก <laughs> ปีนี้ เหมือนเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเจ้ากรรมนายเวรตามมาราวีอ่ะไม่เป็นไรครับ ถ้าทีมมันจะเป็นแชมป์นะครับ อยู่ร่วมกับทีมอะไรมันก็ต้องผ่านไปให้ได้ ถ้าคุณผ่านไม่ได้ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะฝันถึงแชมป์เท่านั้นเอง เจอกันใหม่แน่นอนครับพรุ่งนี้ สวัสดีครับ